สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ วันนี้ก็พาพี่น้องมากิน ปีกไก่ผัด ดอกหอมครับพี่น้องราดข้าวสวยเนาะราดข้าวสวยร้อนๆครับพี่น้องปีกไก่ต้มก่อนเนาะ
ใช่
เพราะว่ากูไม่กูมันไม่สุกพี่น้องข้างในเนาะ
ใช่ค่ะ
ปีกไก่ผัดดอกหอมครับพี่น้องก่อนกินแรงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ มาพี่น้องทานข้าวด้วยกันครับเนาะ
ค่ะ
มาพี่น้อง ทานข้าวด้วยกันครับ ทำเองกินเองอร่อยเองทุกวันครับพี่น้องเนาะ มาค่ะพี่น้องกินข้าวจ้ำกันค่ะ กิน
นี่นะคะพี่น้อง
ไก่นี่ค่ะเนาะกินปีกไก่นี่ฮะกินปีกไก่โคสะลอ อย่างว่าหมวกพังหมี่นี่ค่ะเนาะ
อืม
อืมยอดครับพี่น้อง
อร่อยมากนะคะพี่น้อง ทำเอง
อร่อยเองทุกวันเนาะ
ปีกไก่ชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะพี่น้อง ม้วนเอาน้ำต้มปีกไก่ใส่ลงไปด้วยนิดนึงค่ะพี่น้อง
ให้อันนี้เนาะ มันไม่แห้งเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม ไก่ก็เปิด ละลายในปากครับพี่น้อง บางทีก็ เราอยากกินอะไรเราก็ทำกินเนาะ เพราะว่า บางทีเราก็แบบทำไม่เป็นหรอกเนาะแต่ว่า <laughs> ลองทำกินดูอะไรเงี้ยครับพี่น้อง ถ้าครั้งนี้ยังไม่อร่อยเดี๋ยวครั้งหน้าลองใหม่อะไรเงี้ยลองหลายๆครั้งอร่อยครับพี่น้อง
ปีกไก่ชิ้นใหญ่มากนะคะพี่น้อง
ทำไมมันแบบ หน้ามันยังไงก็ไม่รู้พี่น้องเป็นที่กว้างหรือว่าเป็น อะไรไม่รู้ครับพี่น้องเนาะ หรือว่าตาตาลาย
เราก็ว่าเป็น อืมมันเสียงสะท้อนหรือเปล่า
<laughs> อืม อร่อยจริงๆครับพี่น้อง
ใช้ทั้งช้อนทั้งมือเลยนะคะพี่
เพราะว่ากินไก่มันไม่ถนัดเนาะ ต้องใช้มือครับ ดอกอันนี้เมื่อก่อนแล้วก็ไม่เคยซื้อมากินเนาะ แต่ว่าลองซื้อมากินดูกินแบบดิบ ก็อร่อยเนาะกรอบหวานครับพี่น้อง ผัดใส่หมูหรือว่าผัดใส่อะไรก็อร่อยเนาะ ทีนี้ก็เวลาไปข้างนอกเห็นนี่ไม่พลาดเลยครับพี่น้อง <laughs> ต้องซื้อมา
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด <coughs> กำลังอร่อย ที่บ้านยัง ไม่ไม่เคยกินหลอกความพี่น้อง แต่ว่าเคยกินแบบหลอกลากชูครับพี่น้อง แต่ก็เหมือนกันนะ แต่ว่าหลอกลากชูเดี๋ยวไม่ใหญ่เท่านี้
รสชาติเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ แต่ว่าหลอกลากชูแต่กินดิบไม่ไม่เป็นนะ ไม่ได้นะ คิดว่าเลยเพราะว่าไม่เคยกินนะ แต่เอามาผัด
กลิ่นมันฉุนเนาะ
ใช่ เอามาผัดกิน กินเยอะๆเลยเดี๋ยวไม่อิ่ม
ทางบ้านเราเห็นเขาขายแต่ รากมันนะ
น่าคือหรอ
อืม ไม่มีใบสักนิด
อืม
มีแต่ราก
ไว้อาม่าทำแบบ อาม่า ซอยซอยซอยแล้วก็ใส่ข้าวนะแบบทำแบบแบบแบบเป็นอะไรนะลองอ่ะ
อืม
ก็อร่อยนะ
ดอกหอมที่บ้านเรา มีอยู่แต่ว่า เขาไม่ให้ ไม่ปล่อยไว้ให้มันดอกมันใหญ่ขนาดนี้ ดอกเล็กๆเขาก็จะเล็ดออกแล้ว
เพราะว่าเขาต้องการให้โหใหญ่ใช่ไหม
หัวหอมแดง อืม หัวหอมแดงไม่ตัว หัวมันไม่ใหญ่
แต่ว่าต้นหนึ่งก็มีหลายใบอยู่เนาะ ไม่ใช่ว่ามีอันเดียวนะ
อะไรหลายไว้
ก็หลายดอกอยู่นะ
ตัวหนึ่งก็มีแค่ดอกเดียว
นะ ถ้า
มันมีหลายดอกเลย
แต่ถ้าเป็นรากชูมีหลายดอกนะ
อืมกระเทียมก็มีแค่ดอกเดียว
อืมเนาะ
ใบมันเยอะแต่ว่าดอกมันมีอันเดียว
อืม
ถ้าปล่อยให้ดอกมันใหญ่ขนาดนี้ก็ โหมันก็ไม่ได้กินนะ ดอกครับ บางคนก็เขาจะไว้แบบ ให้ดอกมัน ให้ดอกมันบานแล้วก็แก่ งวมเอาอันนี้เกสรมัน เอาไปปลูก
อืม
แต่ว่ามันจะติดยากนะ
อืม
ไม่ค่อยติด ก็เลย อร่อยมากๆนะคะพี่น้อง
เอาหมดแล้วนั้น
ยังไม่เคยกินนะคะพี่น้อง ครั้งแรกเนาะ
อืม
ปีก ไก่ผัดใส่ดอกหอมนะคะ อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว <coughs>
เมื่อกี้บอกว่าไม่เผ็ด
อร่อยจริงๆครับพี่น้อง
ถ้าหยุดกินแล้วเผ็ดอะ อร่อยมากเลยพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ